ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับผมก็จะพูด ความแตกต่างนะครับ ระหว่างไทยกับลาวนะครับในการ ดึงนักท่องเที่ยว แต่ก่อนอื่นก็ ขอให้พี่น้องนะครับ ก็รับชม คลิปตัวอย่างก่อนคร่าวๆครับ
เมื่อชาวต่างชาติต้องโห่นำขบวนขันหมาก
I'm sorry. I just, excuse me, it's, it's just magical. And it's something that I am so deeply grateful for. And I'm so grateful that I could share it with you too. Why I love Thailand, because
ถึงคนไทยนะครับที่กำลังจะเดินทางไปที่ ประเทศลาวนะครับอ่าคนไทยที่กำลังจะไปประเทศลาวนะครับจะไปพักบ้านเพื่อนพักบ้านแฟนพักบ้านญาติที่ประเทศลาวนะครับ คือต้องระวังนะครับว่าจะโดนตำรวจจับนะครับโดนตำรวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับโดนปรับเยอะหลักหมื่นเลยนะครับหลักหมื่นหลาย ถ้าถ้าคุณโชคดีก็คือโดนประมาณสักสี่ห้าพันนี่แหละ
ห้าพันบาท
ห้าพันเลยเหรอ ไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงอะถ้าไม่ปั๊มเข้ามา เออ
จะเดินเข้าไปได้ไงก็ในเมื่อ เขาก็ต้องตรวจอ่ะ
เออ
เขาตรวจตลอดเลย เขาตรวจตลอดเลยนะ
แล้วผมก็เสียค่าให้คนลาวเป็นคนทำให้ด้วย
ท่านผู้ชมครับมันมีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับเรื่องราววันนี้ได้มีผู้ชายรายหนึ่งครับเขาเนี่ยมีแฟนอยู่ที่ฝั่งสปปลาวคือคนเนี้ยเขาเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าไปพบรักกับหญิงลาวก็เลยข้ามฟากครับจากฝั่งไทยไปหาฝั่งลาวแล้วการไปเนี่ยก็ไปถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะแล้วการไปของเขาเนี่ยก็เพียงเพราะว่าคิดถึงแฟนไงเพราะว่าแฟนอยู่ลาวตัวเองเป็นคนไทยก็ต้องไปหาแฟนที่ลาวก็ถูกแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตยื่นอะไรถูกต้องหมดทุกอย่างฮะเชื่อไหมครับว่าพอผู้ชายรายดังกล่าวเนี้ยพอถึงฝั่งลาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินทางต่อไปยังบ้านแฟนของเขาเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมันก็ควรจบเพียงแค่นี้ถูกต้องไหมฮะเมื่อตัวเองเนี่ยไปถึงที่ประเทศลาวเสร็จปุ๊บไปหาแฟนที่บ้านแฟนเนี่ยปรากฏว่าไม่นานนักก็มีตำรวจครับขับรถมาหาเขาที่บ้านเลยแล้วการมาของตำรวจนะครับไม่ได้มาแค่คนเดียวหรือว่าสองคนมากันประมาณ สองสาม คนเลยก็ว่าได้ทีนี้ครับเมื่อชายไทยคนดังกล่าวเนี่ยเห็นก็งงสิครับว่ามาทำอะไรตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่าทางตำรวจเนี่ยก็ชี้แจงประมาณนะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำผิดกฎหมายแล้วก็ชี้แจงเป็นประมาณว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับซึ่งกฎหมายบางอย่างคนไทยอย่างเราๆก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันมีด้วยเหรอก็คือเท่าที่อ่านคร่าวๆประมาณว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้บอกกับทางการของลาวตั้งแต่ต้นนะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการข้ามฟากเพื่อมาหาแฟนที่เป็นคนลาวดังนั้นเนี่ยไอ้จุดนี้เองนะครับมันอาจจะทำให้ผิดกฎหมายบางอย่างของบ้านเขาทีนี้เมื่อคนไทยรายดังกล่าวนะครับได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องถามต่อนะครับว่าทำยังไงสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็ต้องปรับเป็นเงินนะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเอาเข้าจริงนะฮะจำนวนเงินเนี่ยรู้สึกจะประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยทีเดียวอาจจะมากกว่านั้น
นะครับ จากที่พี่น้องได้ดูแล้ว นะครับ คลิปพวกนี้ผมก็เอามาจาก TikTok นะครับพี่น้องก็เห็นอยู่แล้วล่ะ นะครับ ที่ผมคิดได้ที่ผมคิดได้ก็ ใช่ไหมครับที่ว่า คลิป บันไดที่เศร้าที่สุดในโลกนะครับ บันไดที่เศร้าที่สุดในโลกเนี่ย จุดนี้มันก็เลยทำให้ผมคิดได้ คิดถึงประเทศลาว นะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกัน อย่างมหาศาลนะครับต่างกันแบบขาวขาวดำเลย นะครับ มันแตกต่างกันมาก นะครับ เราในฐานะคนไทยนะครับ พอดูนะครับ ในคลิปที่ชาวต่างชาติเนี่ยผมเชื่อเลยว่า หลายๆคนก็จะ มีความรู้สึกลึกๆข้างใน นะครับว่า ชาวต่างชาติเนี่ย เขาได้รักเมืองไทยนะครับเขามาแล้วเขาก็ไม่อยากจะกลับไป นะครับ ที่เขาได้กลับเนี่ยได้ขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาขึ้นบันไดเลื่อนไปเนี่ยที่เขาจะไปขึ้นเครื่อง กลับประเทศเขานะเขาก็ไม่อยากไปเขามีความอาลัยอาวรณ์ นะครับเขามีความรักความคิดถึง ประเทศไทยทั้งๆที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดของเขา นะครับ โอเคทุกคนรักประเทศตัวเอง
เมื่อชาวต่างชาติต้องโห่นำขบวนขันหมาก
นะครับ แต่ในเมื่อว่าเขาก็อาลัยอาวรณ์เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย เขาก็คงอยากจะอยู่ที่ประเทศไทย นะครับมันถึงมี ไวรัลขึ้นมานะครับเกี่ยวกับ เรื่องนี้ นะครับ ที่มันจุดสำคัญเนี่ยที่จริงนะ นะครับ ผมก็ไม่อยากจะ เอามาเปรียบเทียบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ อย่างที่พี่น้อง รู้เห็นกันนะครับว่า คนไทยเราเนี่ย ไปเที่ยวลาวแล้วโดนเอาเปรียบโดนรังแกสารพัดนะครับ แล้ว ที่ประเทศลาวตอนนี้ก็โหยหานักท่องเที่ยวไทย เพราะนักท่องเที่ยวไทยไม่ไปที่ประเทศลาวนะครับ จากที่เมื่อก่อนนี่คนไทยนี่อันดับหนึ่ง ตอนนี้คนไทยไม่มี นะครับ มัน จุดเนี้ยมันเลยมาเป็นจุดคิดนะครับจุด ที่จะเทียบเคียงกัน นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับว่า ผมก็อยากจะสื่อให้กับ พี่น้องคนลาวนะครับ คนที่ยังรักไทยนะครับหรือ
ถึงคนไทยนะครับ
คนที่ไม่ชอบไทยเกลียดชังไทย
ที่กำลังจะเดินทางไปที่ ประเทศลาวนะครับอ่าคนไทยที่กำลังจะไปประเทศลาวนะครับจะไปพักบ้านเพื่อน
นะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตามคลิปเนี่ย นะครับ มันน่าจะสื่อความหมายได้หลายๆอย่าง
พักบ้านแฟน พักบ้านญาติที่ประเทศลาวนะครับ
นะครับ ผมอยากจะบอกว่านะครับว่าไอ้คนลาวนะครับ
คือต้องระวังนะครับว่า จะโดนตำรวจจับนะครับโดนตำรวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับโดนปรับเยอะ
ทำไมมันถึงมีความแตกต่างกัน มหาศาลอย่างนี้ถูกไหม
หลักหมื่นเลยนะครับหลักหมื่นเลย
พื้นฐานนะครับว่า
ถ้าถ้าคุณโชคดีก็คือโดนประมาณสักสี่ห้าพันนี่แหละ
คนไทยนี่ ที่เขา ทำให้ต่างชาติรักนะครับ
ห้าพันเลยเหรอไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงอะถ้าไม่ปั๊ม
คนที่ มาเที่ยวก็กลับมาเที่ยวและมาเที่ยวหลายๆครั้งหลายคนก็ขายบ้านขายอะไรกิจการเขาทั้งหมดเพื่อมาอยู่ที่ประเทศไทย
เขาตรวจตลอดเลยนะ
สิ่งเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรพื้นฐานอันดับแรกนะครับ
ผู้ชมครับมันมีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับเรื่องราววันนี้ได้มีผู้ชายรายหนึ่งครับเขาเนี่ยมีแฟนอยู่ที่ฝั่งสปปลาวคือคนเนี้ยเขาเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าไปพบรักกับหญิงลาวก็เลยข้ามฟากครับจากฝั่งไทยไปหาฝั่งลาว
ผมบอกเลยนะว่า ไม่ว่าจะเป็น ความเจริญของบ้านเมือง แหล่งท่องเที่ยว ต่อให้มันสวยงามขนาดไหนนะครับ
และการไปเนี่ยก็ไปถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
มันก็ไม่ใช่อัน
และการไปของเขาเนี่ยก็เพียงเพราะว่าคิดถึงแฟนไงเพราะว่าแฟนอยู่ลาวตัวเองเป็นคนไทยก็ต้องไปหาแฟนที่ลาวก็ถูกแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตยื่นอะไรถูกต้องหมดทุกอย่างฮะเชื่อไหมครับว่าพอผู้ชายรายดังกล่าวเนี้ยพอถึงฝั่งลาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินทางต่อไปยังบ้านแฟนของเขาเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ควรจบเพียงแค่นี้ถูกต้องนะเมื่อตัวเองเนี่ยไปถึงที่ประเทศลาวเสร็จปุ๊บไปหาแฟนที่บ้านแฟนเนี่ยปรากฏว่าไม่นานนักก็มีตำรวจครับขับรถมาหาเขาที่บ้านเลยแล้วการมาของตำรวจนะครับไม่ได้มาแค่คนเดียวหรือว่าสองคนมากันประมาณสองสามคนเลยก็ว่าได้ทีนี้ครับเมื่อชายไทยคนดังกล่าวเนี่ยเห็นก็งงสิครับว่าเขาทำอะไรตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่าทางตำรวจเนี่ยก็ชี้แจงประมาณนะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำผิดกฎหมายแล้วก็ชี้แจงเป็นประมาณว่าหนึ่งสองสามสี่
มันไม่ใช่อันดับหนึ่งที่จะดึงใจคนต่างชาติ ให้เขาเข้ามา เที่ยวอยู่ในประเทศตัวเอง อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลย เป็นสำคัญมาก นะครับ คือน้ำใจความเป็นมิตร นะครับ ความเป็นมิตรของคนไทยเนี่ยผมบอกเลย นะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจ คนนะครับ มันเป็นหนึ่งดึง ดึงดูดใจคนต่างชาติให้เขาเข้า กลับเข้ามาเที่ยวเมืองไทย ทำไมเขาไปแล้วเขาก็ยังคิดถึงอยู่ เพราะผู้คนน่ะ ไปที่ไหนผู้คนก็เป็นมิตรนะ หลายๆสื่อแล้วครับก็อย่างที่พี่น้องก็ได้เห็นใช่ไหม
ตามลำดับซึ่งกฎหมายบางอย่างคนไทยอย่างเราก็งงกันนะครับว่ามันมีด้วยเหรอก็คือเท่าที่อ่านคร่าวๆประมาณว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้บอกกับทางการของลาวตั้งแต่ต้นนะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการข้ามฟากเพื่อมาหาแฟนที่เป็นคนลาวดังนั้นเนี่ยไอ้จุดนี้เองนะครับมันอาจจะทำให้ผิดกฎหมายบางอย่างของเขาทีนี้เมื่อคนไทยรายดังกล่าวนะครับได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องถามต่อนะครับว่าทำยังไงสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็ต้องปรับเป็นเงินนะครับประมาณเจ็ดพันกว่าบาทเอาเข้าจริงนะฮะจำนวนเงินเนี่ยรู้สึกจะประมาณเจ็ดถึงแปดพันบาทเลยทีเดียวอาจจะมากกว่านั้น
หลายคลิปฝรั่งเขาก็จะพูดว่า ชอบความเป็นมิตรของคนไทยนี่ไง นี่คืออันดับหนึ่ง ต่อให้อาหารการกินมากประเทศไทยนะครับมีความอร่อยนะ มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากมายขนาด ถ้าคนไม่เป็นมิตรนี่ผมบอกเลย เขามาครั้งนี้เขาก็เข็ดเขาก็ไม่อยากอยู่ เหมือนไทยที่ไปลาว นะครับ ไทยที่ไปลาวทุกวันนี้เหมือนกัน พอไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ไปเจอคนลาวสารพัดนะครับ ถึงจะเป็นส่วนน้อยของคนในประเทศก็ช่าง นะครับที่มาทำแบบนี้กับคนไทย คือไปแล้วปุ๊บเนี่ยคือ เราไม่เจอความเป็นมิตรนะครับเหมือนกับเราไปเจอแบบคนที่เขาจ้องที่จะขูดรีดเราจ้องที่จะ ทำร้ายเราจ้องที่จะเอาเปรียบเรา เราอยากจะไปไหมครับพี่น้อง เราก็ไม่อยากจะไปถูกไหมครับเหมือนกัน นะครับ พวกสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย อาหารการกินพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบนะครับมันเป็นรองลงมาจากความเป็นมิตรไมตรี คนนะครับ ไปที่ไหนเนี่ยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมี การช่วยเหลือนะครับคนต่างชาติเนี่ย หยิบยื่นเงินให้นะครับบางบางครั้งถูกไหมที่คนไทยมีการช่วยเหลือเขานะครับ ถ้าต่างชาติเขาก็จะหยิบยื่นเงินให้แต่คนไทยไม่เอา เห็นไหมครับ นี่คือความประทับใจ ผมบอกนะว่าคนลาวดูไว้นะครับ
เมื่อชาวต่างชาติต้องโห่นำขบวนขันหมาก
เงินที่เขาให้นะครับ มันเป็นแค่เศษเงินนะ ที่คือ เขาให้มาน่ะมันเศษเงินนะ คนไทยปฏิเสธน่ะคือปฏิเสธแค่เศษเงิน นะครับปฏิเสธปฏิเสธแค่เศษเงินนะ แต่ผลลัพธ์ที่มันจะกลับมาผมบอกว่าเงินห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ย ที่คนต่างชาติเขายื่นให้คนไทยแล้วคนไทยไม่รับนะ แล้วจุดนี้ครับมันจะแพร่กระจายไปทั่วโลก นะครับ จุดนี้มันจะแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วทั่วโลกเขาก็จะเห็นนะครับว่า ความมีน้ำใจของคนไทยเรานะครับ นี่คือความมีน้ำใจ ฝรั่งคนที่เขาไม่เคยมานะครับเขาก็รู้เห็นเอ้ยมันมีแบบนี้เหรอ นะครับ ในประเทศเขาไม่มีนะครับประเทศไทยเนี่ย อุ้ยเขา ประทับใจแรกเลยเขาเห็นตามสื่อ เพราะสื่อมันจะไปทั่วโลกนะครับแค่เศษเงินห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ย ที่เขายื่นให้มาคนไทยปฏิเสธปฏิเสธเงินห้าร้อยแต่จะได้เงินที่แบบ เป็นพันล้านหมื่นล้านกลับเข้ามาในไทย นะครับเพราะว่าอะไร คนที่เห็นน่ะจุดมันเกิดแค่จุดเดียวนะครับพี่น้องแต่คนน่ะมันเห็นทั่วโลก
ถึงคนไทยนะครับ
นะ คนเห็นทั่วโลก
ที่กำลังจะเดินทางไปที่
สมมติว่าคนเห็นนะครับ คนเห็นเนี่ย
ประเทศลาวนะครับ
หนึ่งล้านคนนะ
อ่าคนไทยที่กำลังจะไปประเทศลาวนะครับจะไปพักบ้านเพื่อน
เปรียบเทียบเลย คนไทยปฏิเสธเงินห้าร้อยจากที่ต่างชาติให้มาเนี่ย
พักบ้านแฟนพักบ้านญาติที่ประเทศลาวนะครับ
แต่มันจะมีค่ามากมายนะ สมมติว่าคนน่ะหนึ่งล้านคนทั่วโลกที่เห็นคลิปนี้แล้วเขาเข้ามาเนี่ย
คือต้องระวังนะครับว่า จะโดนตำรวจจับนะครับ โดนตำรวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับโดนปรับเยอะหลักหมื่นเลยนะครับหลักหมื่นหลาย
คนหนึ่งล้านคนที่เขาจะเอาเงินเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ย นะครับ มันจะมากมายขนาดไหนพี่น้อง
ถ้าถ้าคุณโชคดีก็คือโดนประมาณสัก
นี่ คือจุดนี้เป็นจุดสำคัญมาก
สี่ห้าพันนี่แหละ
นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ยิ่งใหญ่สำคัญ
ห้าพันเลยเหรอ ไม่แล้วผมจะเข้ามาได้ยังไงถ้าไม่เสียค่า
ซึ่งมันต่างกับคนลาวคนลาวเนี่ย ทำกับนักท่องเที่ยวไทยที่มันนักเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศลาว
เขาก็ต้องตรวจอะ
คือพยายามที่จะเอาเงินให้ได้มากที่สุด
เขาตรวจตลอดเลยนะ
แล้วผมก็เสียค่าไอ้นี่ลาว
แต่เงินที่คุณได้ไปน่ะนั่นคือเศษเงินที่ได้จาก
ผู้ชมครับมันมีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับเรื่องราววันนี้ได้มีผู้ชายรายหนึ่งครับเขาเนี่ยมีแฟนอยู่ที่ฝั่งสปปลาวคือคนเนี้ยเขาเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าไปพบรักกับหญิงลาวก็เลยข้ามฟากครับจากฝั่งไทยไปหาฝั่งลาวและการไปเนี่ยก็ไปถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะแล้วการไปของเขาเนี่ยก็เพียงเพราะว่าคิดถึงแฟนไงเพราะว่าแฟนอยู่ลาวตัวเองเป็นคนไทยก็ต้องไปหาแฟนที่ลาวก็ถูกแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตยื่นอะไรถูกต้องหมดทุกอย่างฮะเชื่อไหมครับว่าพอผู้ชายรายดังกล่าวเนี่ยพอถึงฝั่งนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินทางต่อไปยังบ้านแฟนของเขาเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมันก็ควรจบเพียงแค่นี้ถูกต้องไหมฮะเมื่อตัวเองเนี่ยไปถึงที่ประเทศลาวเสร็จปุ๊บไปหาแฟนที่บ้านแฟนเนี่ยปรากฏว่าไม่นานนักก็มีตำรวจครับขับรถมาหาเขาที่บ้านเลยแล้วการมาของตำรวจนะครับไม่ได้มาแค่คนเดียวหรือว่าสองคนมากันประมาณสองสาม
ที่คุณจะได้จากคนไทยเนี่ย คนไทยไปเที่ยวลาวนะปีหนึ่งเนี่ยกี่ กี่แสนคนครับ อันดับหนึ่งนะ ผมลืมแล้ว ผมเคยได้ฟังอยู่เรื่องสถิติว่าใครไปเที่ยวประเทศลาวเท่าไหร่แต่ผมลืมสมมติว่าเงินห้าแสน โอ้สมมติว่าคนห้าแสนคน คนห้าแสนคนครับพี่น้อง นะครับ แล้วไปเที่ยวลาวเนี่ยต่อหัวนะสมมติว่า หัวละหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นคูณห้าแสนคนเข้าไปเนี่ย ลาวจะได้เงินเท่าไหร่ นะครับ แต่ลาว เลือก ที่จะ เอาแค่เศษเงินเนี่ย
คนเลยก็ว่าได้ทีนี้ครับเมื่อชายไทยคนดังกล่าวเนี่ยเห็นก็งงสิครับว่ามาทำอะไรตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่าทางตำรวจเนี่ยก็ชี้แจงประมาณนะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำผิดกฎหมายแล้วก็ชี้แจงเป็นประมาณว่าหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับซึ่งกฎหมายบางอย่างคนไทยอย่างเราๆก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันมีด้วยเหรอก็คือเท่าที่อ่านคร่าวๆประมาณว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้บอกกับทางการของลาวตั้งแต่ต้นนะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการข้ามฟากเพื่อมาหาแฟนที่เป็นคนลาวดังนั้นเนี่ยไอ้จุดนี้เองนะครับมันอาจจะทำให้ผิดกฎหมายบางอย่างของบ้านเขาทีนี้เมื่อคนไทยรายดังกล่าวนะครับได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องถามต่อนะครับว่าทำยังไงสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็ต้องปรับเป็นเงินนะครับประมาณ
หากินฉาบฉวยคนไทยเข้าไป บ้านเพื่อนอยู่ในลาว ไปหาแฟนหาอะไร ก็เนี่ย ก็มาขูดรีดมาเอาเงินตรงนี้ พอคุณได้ไปเสร็จมันก็ออกไปทั่วเหมือนกัน คนไทยทุกคนเห็นหมดรู้หมด อย่าลืมว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศ ที่เล่นโซเชียลอันดับหนึ่ง นะครับ แม้แต่ว่า ต่างประเทศนะครับแถวอาหรับแถวอะไรต่างๆหรือพวกฝรั่งฝรั่งน่ะพวกที่เป็นสารคดีหรือถ้าเขาทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตของเขาผมเห็นเลยนะว่า
เจ็ดพัน
เขาจะ
กว่าบาทเอาเข้าจริงนะฮะจำนวนเงินเนี่ยรู้สึกจะประมาณ
ไอ้นี่เลย
เจ็ดถึงแปดพันบาทเลยทีเดียวอาจจะมากกว่านั้น
นะครับ เขาจะ พิมพ์ข้อความในทุกอย่างเป็นไทยหมดเลยแต่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ภาษาเขาล้วนๆเลยเขาจะมีแค่คำแปลออกมา อัน ทีแรกผมก็คิดว่าเขา มันมันจะมีการพูดไทยพูดอะไรเขาบอกเข้าไปไม่มีเลย มันหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเขารู้ว่าคนไทยนี่เป็นคนเล่นโซเชียลอันดับหนึ่ง เขาอยากจะสื่อถึงคนไทยอยากจะให้คนไทยเข้าไปดูคลิปเขา นะ นี่ครับจุดนี้ แล้วคนลาวมาทำอย่างนี้คนไทยคิดดูว่า คนลาวเนี่ยทำครั้งหนึ่งเนี่ยคนไทยเนี่ยเห็นมากมายไปเท่าไหร่แล้วหลายๆครั้งเข้า คนไทยก็เกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากจะไปเที่ยวลาวนะครับ แทนที่ลาวจะได้เงินจากไทย
เมื่อชาวต่างชาติต้องโห่นำขบวนขันหมาก
ลาวก็ไม่ได้ ลาวได้แค่เศษเงินแต่ไทยนี่ปฏิเสธเศษเงินจากต่างชาติ แต่ไทยจะได้เงินมหาศาลกลับเข้ามา ลาวเนี่ยพยายามหาช่องทางขูดรีดคนไทยพยายามจะเก็บเก็บเศษเล็กเศษเล็กเศษน้อยจากคนไทย
It's it's just magical.
เพื่อที่จะเอาเศษเงินเนี่ย
It's
แต่ได้ตรงนั้นแล้วก็คือจบ
so,
นี่มันเกิดจากอะไรครับ
and I'm so grateful
มันเกิดจากอะไรเกิดจากหนึ่ง
because.
คุณมีอคติ มีอคติจะต่อคนไทย ใช่เริ่มต้นผมไม่ได้โทษพี่น้องคนลาวแต่โทษที่ รัฐบาล รัฐบาลมีการปลูกฝังให้เกลียดชังคนไทย นะครับ รัฐบาลปลูกฝังให้เกลียดชังคนไทยเนี่ยมันเลยส่งผลมาเป็นอย่างนี้ คนที่ผมบอกว่าคนที่เขาเชื่อน่ะมันมี เชื่อเพราะว่า ทุกคนเชื่อหมดแต่คนที่กลับเข้ามาไทยแล้ว มาเห็นหลายๆสิ่งหลายอย่างเฮ้ยมันไม่ใช่เขามีความคิดเป็นของตนเอง นะ แต่บางคนนี่เชื่ออย่างฝังหัวเลย เกลียดชังไทย จุดเริ่มต้นมันมาจาก รัฐบาลลาวทำลายตัวเอง นะครับ
ถึงคนไทยนะครับ
ทำลายตัวเองเชื่อไหมว่า
ที่กำลังจะเดินทางไปที่
ต่อให้รัฐบาลนะครับ
ประเทศลาวนะครับ
มีเงินมากมายมหาศาลเท่าไหร่ก็ช่างทุ่มงบลงไปเนี่ย
คนไทยที่กำลังจะไปประเทศลาวนะครับ
พัฒนาจุดท่องเที่ยวยังไงก
พัก็บ้านแฟนพักบ้านญาติที่ประเทศลาวนะครับ
ไม่มีนักท่องเที่ยว เพราะว่าอะไร นักท่องเที่ยวคือคนไทย
คือต้องระวังนะครับว่า
แต่คุณทำให้คนไทยเกลียด
จะโดนตำรวจจับนะครับ โดนตำรวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับโดนปรับเยอะ
คุณทำให้คนไทย คนไทยเนี่ย
หลักหมื่นเลยนะครับหลักหมื่นหลาย
ไม่ชอบคุณเอง นะครับ
ถ้าถ้าคุณโชคดีก็โดนประมาณสัก
จากที่เมื่อก่อนคนไทยชอบลาว
สี่ห้าพันนี่แหละ
แต่ตอนนี้ คนลาวเนี่ย
ห้าพัน ไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงอะถ้าไม่ปั๊มเข้ามา
ทำลายตัวเอง ทำให้คนไทยเนี่ย ไม่ชอบลาวแล้วคนไทยถึงไม่ไป
ไงก็ในเมื่อ
นะครับ
ตรวจอ่ะ
เออ
ผมบอกเลย
ตรวจตลอดเลยนะ
ต่อให้พัฒนาที่ท่องเที่ยวดีมากขนาดไหน
ให้ด้วย
ท่านผู้ชมครับมันมีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับเรื่องราววันนี้ได้มีผู้ชายรายหนึ่งครับเขาเนี่ยมีแฟนอยู่ที่ฝั่งสปปลาวคือคนเนี้ยเขาเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าไปคบกับหญิงลาวก็เลยข้ามฟากครับจากฝั่งไทยไปหาฝั่งลาวและการไปเนี่ยก็ไปถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะแล้วการของเขาเนี่ยชัดเจนเพราะว่าคิดถึงแฟนไงเพราะว่าแฟนอยู่ลาวตัวเองเป็นคนไทยก็ต้องไปหาแฟนที่ลาวก็ถูกแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตยื่นอะไรถูกต้องหมดทุกอย่างฮะเชื่อไหมครับว่าพอผู้ชายรายดังกล่าวเนี้ยไปถึงฝั่งลาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินทางต่อไปยังบ้านแฟนของเขาเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมันก็ควรจบเพียงแค่นี้ถูกต้องนะฮะเมื่อตัวเองเนี่ยไปถึงที่ประเทศลาวเสร็จปุ๊บไปหาแฟนที่บ้านแฟนเนี่ยปรากฏว่าไม่นานนักก็มีตำรวจครับขับรถผ่านเข้าที่บ้านเลยแล้วการมาของตำรวจนะครับไม่ได้มาแค่คนเดียวหรือว่าสองคนมากันประมาณ
นะครับ มันก็ไม่มีวัน ไม่มีวันที่คนไทยจะเข้าไป ผมบอกว่า ถ้าคนไทยจะเข้าไปผมบอกว่าคงจะอีกนาน นานมากๆนานมาก น่าจะคนรุ่นใหม่ๆนะ สมมุติว่า จากนี้ไปนะครับ มันไม่มีข่าวขึ้นมาเลย ที่คนลาวมาขูดรีดมาเอาเปรียบคนไทย ตอนที่คนไทยไปเที่ยวนะ คนที่รับคนยุคปัจจุบันเขารับรู้อยู่ในหัวสมองอยู่เลยว่าคนไทยทำอะไรกับคนไทย คนทุกวันนี้ก็จะฝังหัวแล้วจะไม่ไป นอกจากคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะ นับจากวันนี้นะครับ มันไม่มีเรื่องดราม่ากันเลย นะ
สองสามคนเลยก็ว่าได้ทีนี้ครับเมื่อชายไทยคนดังกล่าวเนี่ยเห็นก็งงสิครับว่ามาทำอะไรตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่าทางตำรวจเนี่ยก็ชี้แจงประมาณนะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำผิดกฎหมายแล้วก็ชี้แจงเป็นประมาณว่าหนึ่งสอง
แล้วคนรุ่นใหม่ที่เขาเติบโตมาเนี่ยเขาไม่เคยรับรู้ข่าวณปัจจุบันนี้เขาไม่รับรู้เขาถึงจะไปเที่ยวลาว อีกกี่สิบปี ผมบอกอีกกี่สิบปี
สาม สี่ตามลำดับซึ่งกฎหมายบางอย่างคนไทยอย่างเราก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันมีด้วยเหรอก็คือเท่าที่อ่านคร่าวๆประมาณว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้บอกกับทางการของลาวตั้งแต่ต้นนะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการข้ามฟากเพื่อมาหาแฟนที่เป็นคนลาวดังนั้นเนี่ยไอ้จุดนี้เองนะครับมันอาจจะทำให้ผิดกฎหมายบางอย่างของบ้านเขาทีนี้เมื่อคนไทยรายดังกล่าวนะครับได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องถามต่อนะครับว่าทำยังไงสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็ต้องปรับเป็นเงินนะครับประมาณเจ็ดพัน
นะครับ คนไทยถึงจะกลับไปเที่ยว นะครับพี่น้อง นะ นี่ นี่ นี่คือความจริง นะครับ นี่คือความจริง อันนี้ผมจะพูดในประเด็นเกี่ยวกับ การดึงใจนักท่องเที่ยว นะครับ การดึงใจนักท่องเที่ยว
กว่าบาทเอาเข้าจริงนะฮะจำนวนเงินเนี่ยรู้สึกจะประมาณ
ให้นำเงินเข้าประเทศตัวเอง
เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยทีเดียวอาจจะมากกว่านั้น
ประเทศไทยเขาทำยังไงประเทศลาวทำยังไง ประเทศลาวให้เนี่ย นะครับให้ดูไทยเป็นตัวอย่าง มันไม่ใช่ว่า แต่ การแก้โดยหลักเลย จุดแรกสำคัญเลยที่เราจะต้องแก้มา สำคัญมากที่สุดคือ ให้ เลิกปลูกฝังคนในชาติให้เกลียดชังไทย ให้เลิกเอายุคที่สมัยล่าอาณานิคมเนี่ยเอามาอ้าง เอามาทำให้เกลียดชังคนไทย ทั่วโลกมันมีการล่าอาณานิคมหมดเลย สหรัฐกับเวียดนามเป็นยังไง สงครามกันน่ะ เป็นยังไงครับทุกวันนี้เวียดนามเข้าดีกับ สหรัฐแล้วเพราะว่าอะไรประเทศมันต้องพัฒนา แต่ประเทศลาวไม่ใช่เลย
เมื่อชาวต่างชาติต้องโห่นำขบวนขันหมาก
ผู้นำคิดอย่างเดียวคือ กูจะต้องคบค้าสมาคมกับโลกคอมมิวนิสต์อย่างเดียว ไม่ให้คนลาวมาคบคนไทยเพราะเดี๋ยวจะ กดหัวไม่ได้ปกครองไม่ได้กดขี่ไม่ได้เดี๋ยวตัวเองจะเสียอำนาจไปคิดอยู่แค่นั้น ในเมื่อผู้นำคิดอยู่แค่นั้น ก็อย่าฝันอีกร้อยปีลาวก็ไม่พัฒนาผมไม่ได้ ผมไม่ได้ลบหลู่ผมไม่ได้ดูถูกแต่มันคือความจริง นะครับ นอกจากจะเปลี่ยนพื้นฐานความคิด นะครับทุกอย่างเริ่มจากพื้นฐานของความคิดความคิดที่ดีประเทศชาติถึงจะดีขึ้นมา ถ้าคิดไม่ดีก็อย่างนี้ต่อไปโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน พี่น้องที่เห็นยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ดูนะครับ นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอพี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ